สวัสดีครับเพื่อนๆในช่องครับวันนี้มา รีวิว DIY ครับผมประสบปัญหาชักโครกที่บ้านเนี่ยน้ำไหลเข้า ไม่หยุด ก็เลยลองมาพิจารณาดูจริงๆผมเคยเปลี่ยนวาล์วแล้วหนหนึ่ง แต่ตอนนี้มันเป็นขึ้นมาอีกเนื่องจากว่าเมื่อวาน เขามาซ่อมประปาที่บ้านนะครับ แถวๆบ้านไม่ใช่ที่บ้าน เขาก็ปิดน้ำแล้วก็มีฝุ่นมีทรายมีอะไรเข้ามานะครับหลังจากที่เขาเปิดของประปาก็ซ่อมที่ถนนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ชักโครกที่บ้านผมเป็นรุ่นนี้นะครับ เป็น KARAT นะครับ ไม่รู้รุ่นเหมือนกันนะครับใช้มานาน เมื่อวาน ประปาเขามาซ่อมท่อหน้าบ้านแถวแถวบ้าน แล้วก็ เกิดปัญหาวาล์วน้ำไหลเข้าเนี่ยไหลไม่หยุดนะครับ ผมก็เลยมาพิจารณาดูนะครับ น่าจะเกี่ยวกับพวก วาล์วน้ำเข้านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ อย่างแรกนะครับ เราก็เปิดฝาเลยครับ เปิดฝาออก นี่นะครับก็จะมี อยู่สองส่วนนะครับ ตัวนี้เป็นชุดน้ำเข้านะครับตัวนี้เป็นชุดน้ำออก ถ้าหากว่ามันเสียเนี่ยน้ำก็จะไหลลงโถไม่หยุดเลย นี่ผมได้ซ่อมเรียบร้อยแล้วได้แก้ปัญหาแล้วพอดีผมมีอะไร คือเคยเปลี่ยนเขาแหละ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดน้ำออกนะครับก็ธรรมดาฮะ จะเป็นฝาธรรมดานะครับตรงนี้ เป็นยางขนาดใหญ่นะครับตัวนี้ไม่ยากนะ เราแค่ยกออกมาแล้วก็เปลี่ยนยางได้แต่ทีเนี้ย วาล์วน้ำเข้าตัวนี้มันเป็น กลไกซึ่ง มันดูท่าทางมันจะซับซ้อนนะครับผมก็มาดูอยู่พักนึงดูใน YouTube ก็ค่อยๆทำนะครับตัวนี้เป็นฝาครอบนะครับยางก็จะอยู่ด้านใน วิธีแกะก็คือตัวนี้มันเหมือนกับล็อกนะฮะ เหมือนกับล็อก นี่นะครับวาล์วน้ำเข้าอันนี้วาล์วน้ำ ออก วาล์วน้ำเข้านี้ก็งัดฝาสำหรับรุ่นนี้นะครับ สำหรับรุ่นนี้ก็งัดฝานี้ออกเลยครับ จริงๆต้องทำสองมือนะ ยกฝาออก เราก็จะเห็นลักษณะอย่างนี้เลยนะครับ ตัวนี้เขาจะเป็นตัวสลักล็อกนะฮะสลักล็อก นี่นะครับ เป็นสลักล็อกเราดัน เข้ามา นี่ฮะ ดันเข้ามาแล้วก็ยกขึ้น มันก็จะหลุดออก นะครับ ตัวนี้มันก็จะเป็นแกน นะฮะ ตัวล่างนี่เราก็ ขยับออกครับ จริงๆก็ต้องทำสองมือนะ แต่ไม่เป็นไร ตัวนี้เป็นตัวหมุนปรับระดับความสูงต่ำของน้ำนะครับทีนี้แกนออกแล้ว นะครับซ้ำอีกทีนะครับ นี่ฮะ แกนมันจะล็อกอยู่ในช่องเล็กเราก็ต้องดันออกมาช่องใหญ่ก่อน พอหลุดออกมาแล้วนะครับ เราต้องมาหมุนออกครับตัวนี้ นะครับมันจะเป็นลักษณะแบบ เป็นสลักล็อกนะฮะนี่นะ ค่อยๆดูนะครับอย่าแรงนะหักนะ นี่นะมันจะเป็นลักษณะเป็นบ่าล็อก นี่หลุดละ ก็ยกขึ้นมา นี่ครับหลุดมาแล้ว นี่นะครับก็จะเป็นลักษณะเป็นบ่าล็อก เดี๋ยวผมจะวางไงให้ดูชัดๆนี่นะฮะ เขาจะเป็นบ่าล็อก เวลาใส่ก็ ใส่ลงบ่าก่อน นี่นะใส่ลงบ่าก่อน ใส่ให้สนิทแล้วก็หมุน เนี่ย นี่เข้าแล้วนะครับ อันนี้ถอดนะครับ หมุนยกขึ้น ข้างล่างก็จะมียางนะครับ เราหาอะไรงัด ยางตัวนี้ออกซึ่งผมจะไม่งัดให้ดูนะครับเพราะว่ามันต้องทำสองมือ นะฮะ อันนี้ผมได้เปลี่ยนแล้ว คือเป็นยางเดิมของเขานั่นแหละผมไปซื้ออะไรมาเปลี่ยนทีนี้ไอ้ตัวที่เปลี่ยนใหม่ๆนะมันเสื่อม ผมก็เลยเอายางเก่ามาใส่ ซึ่งใช้ได้ดีครับนี่นะฮะ หา ไขควงหรืออะไรก็ได้นะครับงัดยางตัวนี้ออก ลักษณะยางก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับยางก็จะเป็นอย่างนี้ใส่ด้านด้านให้ถูกด้านนะครับ นี่นะครับ ผมได้เปลี่ยนแล้วนะอันนี้ยางเก่าที่มันเสื่อม อันนี้ผมเอายางใหม่มาใส่ พอเราได้เสร็จปุ๊บเราก็เอามาประกอบเข้าอย่างเดิมนะครับ นี่นะครับ นี่นะฮะ มันจะเป็นบาร์ นี่นะครับ เราต้องใส่ให้ตรงล็อกมันนะไม่งั้นมันใส่ไม่เข้า นี่นะครับ นี่ฮะกดเข้าไป นี่นะครับ ใส่นะครับ กดให้สนิทนะครับแล้วก็บิดล็อกฮะ นี่ฮะอยู่แล้วครับบิดล็อก แค่นี้อยู่แล้ว พอเสร็จปุ๊บเราก็ เอาลูกลอยเข้ามาสวมนะฮะ นี่นะฮะลูกลอย มันจะมีแกนคล้ายๆกับเนี่ยตัวยูเนี่ย ให้มันเข้าร่องมันพอเข้าร่องเสร็จปุ๊บ เราก็เลื่อน ให้มันมาล็อกกับแกน อีกแกนหนึ่งนะครับ นี่นะฮะให้กลับเข้าอย่างเดิม ใส่ต้องสองมือนะครับตรงนี้เดี๋ยวผม วางโทรศัพท์ก่อนนะ หลังจากใส่แกนล็อกเรียบร้อยนะครับต้องค่อยๆทำนะครับอย่าทำแรงนะครับเดี๋ยวอาจจะเสียหายได้นะครับค่อยๆทำตัวนี้ก็จะเป็นตัวบังคับ ปิดน้ำดีนะครับน้ำไหลเข้า ลูกลอยพอลูกลอยเขาลอยขึ้นมาเนี่ย นี่นะครับ ลูกลอยเขาจะลอยขึ้นมา ยกให้คานเนี่ยไปกดที่ยางที่เราเปลี่ยนข้างในทำให้น้ำไม่ไหลเข้านะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับไม่ยากครับแต่ก็ค่อยๆทำด้วยความระมัดระวังนะครับ เราก็เอาตัวฝาครอบ อันเดิมครอบเข้าไปนะครับอันนี้ครอบธรรมดาฮะ ครอบเฉยๆเลย นี่ฮะ ไม่ยากนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็คือเปิดฝานี่แล้วก็หมุนล็อก เนี่ยแล้วก็มันจะมีเดือยครับเดือยล็อกพอปลดเดือยล็อกแล้วก็ไปหมุนล็อกด้านในออกแล้วก็เปลี่ยนยางข้างใน เปลี่ยนเอาหาไขควงหรือว่าหาอะไรงัดออกนะครับ เราก็เปลี่ยนยางเสร็จเราก็ใช้ อย่างที่ผมเคยทำให้ดูแล้วนะครับ พอเสร็จก็เรียบร้อยก็ใช้งานได้ครับนี่นะนี่วาล์วลูกลอย พอเขาลูกลอยเขาดันนะน้ำก็จะหยุดไหล นี่นะครับเราก็เอาฝามาปิด เรียบร้อยครับ สำหรับสุขภัณฑ์รุ่นนี้ปัญหาเรื่อง วาล์วน้ำเข้านะครับรั่ว เนื่องจากว่ายางเสื่อมหรือว่ายางสกปรกนะครับ เราสามารถถอดเอามาทำความสะอาดแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่ หรือว่าถ้าเป็นกรณีที่ยางเสื่อมแล้วจริงๆ จับแล้วมีสีดำหรือมีความสึก ก็ต้องไปหาซื้ออะไรมาเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนได้ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับและสวัสดีครับ